เขามีสัญญาณทางอากาศกันเนี่ยมีดาวเทียมมีอะไรเนี่ยแล้วในโบราณเนี่ยโหราศาสตร์ไทยมันยังมันยังไม่มี แล้วจะเอาอะไรไปทายเขาหลายเรื่องแบบนี้เห็นไหม ฉะนั้นเนี่ย ก็ ในบริบท นะครับของความหมายเดิมๆเราก็สามารถที่จะขยายความให้กว้างขวางออกไปมากยิ่งขึ้นก็ได้ นะครับ เช่นการสื่อสารสมัยก่อนเนี่ยโอ้ใช้นกพิราบ มีไปรษณีย์จะต้องเดินทางไปส่งเอกสารอะไรต่ออะไร เดี๋ยวนี้เป็นไงครับ โอ้โทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต โอ้พูดคุยกันได้อย่างข้ามโลกข้ามทวีป โอ้ในอดีตตอนอาจารย์เด็กๆก็ไม่มีนะครับ ถ้าทางไกลเนี่ยโทรเลขอย่างเดียวเลย นะ โอเค อ่ะ ไปต่อไหมครับ อ่ะตอนนี้เป็นแบบฝึกหัดละซึ่ง อาจารย์เคยส่งภาพนี้ไปให้เรานะ เท่าที่นักศึกษา เข้าใจเนี่ยนะครับ เขียนอะไรลงไปในนี้ก็ได้ให้มากที่สุด เท่าที่นักศึกษามีความรู้ฝึกดูสิครับว่ามีอะไรอยู่ในนี้บ้าง ตามที่อาจารย์อธิบายไป นะครับไม่ได้มีข้อจำกัดนะครับว่านักศึกษาจะต้องใส่อะไรบ้าง นักศึกษารู้อะไรก็ใส่เข้าไป การแบ่งส่วนราศีเรียกว่าจักรราศีวิภาคเนี่ยเขาแบ่งแล้วอะไรมันคืออะไรตรงไหน นักศึกษาใส่ไป นี่คือกิจกรรมนะครับให้นักศึกษาทบทวน ในช่วงของสัปดาห์ โอเคนะครับ ถ้านักศึกษาขยัน ก็จะได้กับตัวเอง นะครับ ถ้านักศึกษาไม่ทำแบบฝึกหัดอาจารย์ไม่ได้ว่าอะไรนะ ก็อาจารย์ก็ไม่ต้องตรวจด้วย นะครับ ก็อยู่ที่ตัวนักศึกษาเองนะครับทำก็ได้กับตัวเองไม่ทำก็ไม่เป็นไร โอเคครับ มีคำถามไหมครับ แต่ก็จะมีเท่านี้ มีคำถามไหมครับ พักพูดคุยก็คือ เผื่อนักศึกษาจะ มีคำถามกับอาจารย์ประการใด เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาต เข้าห้องน้ำสักสองสามนาทีนะครับเดี๋ยวพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนักศึกษาก็เชิญนะครับตามสบายสักสองสามนาที
มึนไหมคะ วันนี้พี่มึนมากเลย
หลักๆต้องจำก่อนนะครับพี่ ถ้าถ้าดูนะผมก็คือต้องจำก่อนแต่ว่ามัน จากที่อาจารย์สอนมันจะมีสูตรในการจำอะ
หรือเปล่าไม่รู้
ถ้ามันมันมันก็เหมือนก็คืออะไรนะอะไรนะ ต้องไล่ไอ้ตัวจำดาวเกษตรให้ได้อะ
ต้องส่วน
จำดาวเกษตรได้เราก็จะรู้แล้วเราอะในส่วนแล้วก็มาย่อยในส่วนของของอะไร ตีอ่าตีโกณธาตุอะครับมันก็จะไปแฝงอยู่กับตัว ตียาง ที่ประจำแต่ละที่แล้วส่วนในตัวนวางก็จะเป็นไล่ตามลำดับดาวของรอบการโคจร ทั้งหมด ทั้งระหว่าง แต่ผมก็ยังจำไม่ได้หรอกนะผมก็เหมือนมาพยายามจะจำเคสอยู่ <laughs> เหมือนกัน
ทีแรกก็จดนะตอนหลังไม่เอานั่งดูให้เข้าใจดู
อ่าได้ยินนะได้ยินนะ
ครับ
<laughs> สบายสบายกันสบาย
แต่ว่าแต่ว่า
ฝีมืออาจารย์
สบายกัน
ครับแต่ว่าแต่แต่กรณีอย่างกรณีพิษเนี่ยกำลังหาวิธีในการที่จะรัดในการจำ
ค่ะ
อยู่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดดูจากเลขมันจะเหมือนคล้ายๆอะไรหนึ่งสองสาม สามสองหนึ่ง แล้วก็ มันเป็นระดับของการเรียงตัวเลขอ่ะ
มันมันต้องค่อยๆพิจารณาค่อยๆดูบ่อยๆพยายามดูบ่อยๆพยายามคิดถึงมันนะแล้วก็
ไม่รู้ ครับ ครับ
มันจะค่อยๆจำไปเองอะนะครับ เหมือนว่าเวลาเราไปท่องบทสวดมนต์อย่างเงี้ยนะครับเราไม่ใช่ว่าโอ้โหเราท่องครั้งเดียวจำได้เลย ต้องสวดกันซ้ำกันหลายที ใช่ไหมครับ ยิ่งบทยาวๆเนี่ยมันก็ต้อง ท่องจำอ่ะพูดยังไง ธรรมชาตินะธรรมดา ในส่วนที่อาจารย์แนะนำก็คือ ก็เป็นเรื่องของเทคนิคของของอาจารย์เอง แต่ว่าถ้านักศึกษาเนี่ยมี เทคนิคแบบอื่นที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยจำได้เร็วกว่าที่อาจารย์แนะนำก็ได้ทั้งนั้นแหละครับ ก็ขอให้จำไม่ได้นะเป็นหลัก <laughs> ก็อย่างที่ว่านะ ถ้าถ้านักศึกษาไม่จำเนี่ยก็ มันก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าเวลานักศึกษาจะพยากรณ์ใครเนี่ยขอขออาจารย์ขอเปิดตำราก่อนอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ขอขอดูหน่อยว่าทฤษฎีมันว่าไงโอ้ยเขาไปกันหมดแล้วเขาบอกว่าโอ้โหอาจารย์คนนี้มือใหม่จังเลยไม่น่าเชื่อถือ ถ้าเราคล่องแคล่วเนี่ยมันหมายว่าเราเก๋าพอแล้วไง นะครับฝากไว้ละกัน อ่ะโอเค อาจารย์จะไปพูดเนื้อหาในตำราดีกว่านะครับเพราะว่าเผื่อนักศึกษาเนี่ย อ่านแล้วก็ไม่เข้าใจอาจารย์อธิบาย จากตำราเพิ่มเติมดีกว่า แล้วก็ภายในเดือนเนี่ยนะครับ หลังจากสอนความหมาย ของจักรราศีเนี่ยน่าจะหมดวันนี้แล้วก็จะต่อด้วยเรื่องของดาว ความหมายของดาว มาตรฐานดาวต่างๆนานาเสร็จครบถ้วนแล้วเนี่ยก็จะเริ่มสอนอาการดูปฏิทินแล้วก็จะให้ผูกดวงของตัวเองด้วยนะครับแล้วก็จะเริ่มสอนเรื่องการพยากรณ์ นะครับ ก็ สามเดือนนักศึกษาจะต้องได้นั่นแหละนะครับแล้วได้ไม่ได้ก็อยู่ที่ตัวนักศึกษาเองด้วยนะ โอเคครับ สอนรายวิชาเยอะแยะไปหมด เดี๋ยวขอเปิดด้วย พี ดี เอฟ Viewer เพราะว่า จะต้องใช้เครื่องมือด้วย จรรยาบรรณเนี่ยไม่พูดแล้วนะ อาจจะเปิดดูไปเรื่อยๆแล้วก็ นะครับตรงไหนที่อาจารย์จะเน้นก็นักศึกษาก็ดูแล้วกันจะได้เข้าใจว่าจากราศีที่เราเรียนกันเนี่ยนะครับจากราศีวิภาค ที่ในตำรามันออก หรือว่ามันแหว่งไป เนี่ยวงโคจรของดวงอาทิตย์บนระนาบเส้นสุรวิถีเนี่ย เส้นที่ว่าเนี่ยเมื่อกี้ที่ดูในโปรแกรมท้องฟ้าเนี่ยเห็นไหมครับเส้นที่ว่าเนี่ยก็จะไปเห็นกลุ่มดาวจักรราศีทั้งสิบสองราศีที่ว่าเนี่ยนะครับบนท้องฟ้า นะชื่อราศี ร่วมนักษัตริย์ นักศึกษาทราบแล้ว ผ่านไป มาตราทางโหราศาสตร์ เรียนไปแล้วเนาะ หนึ่งจักรราศีมียี่สิบเจ็ดฤกษ์ยี่สิบเจ็ดกลุ่มดาวฤกษ์อย่างที่ว่านะครับหนึ่งฤกษ์มีสี่บาทฤกษ์หรือสี่นวางว่าไปแล้วนะครับ ชั่วโมง นะครับ อ่ะหนึ่งชั่วโมงมีสิบบาทนะครับ บาทเวลา ในยุคโบราณเนี่ยนะครับหนึ่งบาทมีหกนาที เช่นถ้าเราเกิดไปอ่านประวัติศาสตร์ว่า นะครับฤกษ์ ลงเสาหลักเมืองนะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันสามร้อยยี่สิบห้านะครับเวลารุ่งแล้วเก้าบาทเนี่ย เราก็เวลาอะไรรุ่งแล้วเก้าบาทนั่นคือเวลา หกนาฬิกาห้าสิบสี่นาที นะรุ่งแล้วก็คือว่าย่ำรุ่งย่ำรุ่งแปลว่าเวลาหกนาฬิกา เก้าบาทหนึ่งบาทไม่หกนาทีเก้าหกห้าสี่เราต้องแปลเป็นไงเพราะฉะนั้นพวกมาตราเนี่ยเรารู้ไว้ก็เป็นการดี อ่าเลขแทนราศี บอกไปแล้วเนาะศูนย์ถึงสิบเอ็ดเริ่มที่ราศีศูนย์ราศีเมษนะครับไปสิ้นสุดราศีที่สิบเอ็ดราศีมีน นะครับ ถือว่าทบทวนไป เรียงดาวเห็นไหมราศีภควันเริ่มที่ดาวอาทิตย์เขาเรียงจากใกล้ไปไกลอาทิตย์แล้วไปพุธไปศุกร์ไปอังคารพฤหัสแล้วไปเสาร์ภาคคืนจันทร์เป็นประธานก็มีพุธ อ่าศุกร์อังคารพฤหัสราหูแล้วก็คือราหูเดิมทีเป็นเสาเสายกให้ราหูนะครับฉะนั้นก็จะเกิดเป็น ดวงโหราศาสตร์ไทยแบบ เกษตรสองเรือนอย่างที่ว่านะครับ โอเคนะครับ ถ้ายังสงสัยอยู่ก็สามารถถามเพิ่มเติมได้ครับ ผ่านไป อาธาตุเรียนรู้ไปแล้วไฟดินลมน้ำไฟดินลมน้ำไฟดินลมน้ำ นะครับ รายละเอียดไปอ่านเอานะครับจะได้ไม่เสียเวลาครับ ธาตุไฟคืออะไรนะครับ ก็อ่านเอาแล้วกันนะครับพวกนี้อ่านได้เข้าใจได้นะครับ ธาตุดินคืออะไรนะครับ ดินเป็นยังไง <laughs> มั่นคงแข็งแรงหนักแน่นอะไรก็ว่าไปนะครับฉะนั้น บุคคลใดเกิดในราศีธาตุดินก็เป็นคนที่มีความหนักแน่นมีความ มั่นคงถาวรใน จิตใจในความคิด นะครับ คนเกิดในราศีธาตุไฟเป็นคนกระตือรือร้นอะไรก็ว่าไปคิดเร็วนะครับรุนแรง ใจร้อนอะไรก็ว่าไป นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน ธาตุลมนะครับก็ ผันผวนเปลี่ยนแปลงง่ายนะครับ จิตใจบางทีเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ เดี๋ยวก็รักเดี๋ยวก็ไม่รัก อ่าธาตุน้ำเยือกเย็นอ่อนไหว ชุ่มชื่น นะครับก็เอาลักษณะทางกายภาพ นะครับของธาตุต่างๆเนี่ยนะครับก็ไปแปลงออกมาเป็นคำพยากรณ์ นะครับถ้านักศึกษาอ่านก็จะไปในทำนองนี้นั่นแหละ นะครับไฟลักษณะเป็นไงดินลักษณะเป็นไงลมลักษณะเป็นไงน้ำลักษณะเป็นไงนะครับก็จะเอาลักษณะทางกายภาพของสิ่งเหล่านี้ นะครับแปลงมาเป็นความหมายทางการพยากรณ์ฉะนั้นเมื่อนักศึกษาอ่านแล้วก็จะเข้าใจไปตามความหมายที่ที่เขาว่าไว้อย่างนี้แหละนะครับ นะครับต้นธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรก็ว่าไปหมดแล้วเนาะ ภูมิประเทศ นะครับ คืออันนี้นะครับมันไม่ใช่ว่าจะตายตัวนะครับ ก็ให้เห็นเป็นแนวทางนะครับเราจะใช้หรือไม่ใช้ก็ไม่เป็นไร นะครับ แล้วมันจะตรงไม่ตรงก็ไม่ได้มีข้อพิสูจน์อะไรนะครับแต่ว่าตำรับตำราท่านแปลไว้ให้แบบนี้นะครับเราก็ลองหยิบยกไปใช้ นะครับ บางทีเขาอาจจะพูดถึงพื้นที่ลักษณะของพื้นที่เป็นยังไง ฉะนั้นเนี่ยอยู่ในราศีธาตุอะไรลักษณะของพื้นที่ก็จะเป็นแบบเช่นนั้นเช่น ถ้าอยู่ในราศีของธาตุน้ำแปลว่า ต้องอยู่ใน พื้นที่ที่มันมีน้ำเช่นบริเวณใกล้คลองใกล้บึงริมทะเลอะไรเงี้ย นะครับ ถ้าธาตุดินอยู่ในสวนในป่า ธาตุลมลมจะมีบนนู่นบนเนินเขาบนภูเขา บนที่สูงสูงเห็นไหมครับ ก็สามารถนำไปใช้ในการพยากรณ์ มันก็ไม่ได้ถึงขั้นตายตัวนะครับแต่ว่ามันเป็นวิธีคิด ของครูบาอาจารย์ซึ่งก็เอามาถ่ายทอดกันอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นก็ไม่ได้มีข้อจำกัดว่าจะต้องทายแบบนี้โดยเฉพาะนะครับนักสามารถนักศึกษาประยุกต์เอาไปใช้เป็นอื่นๆได้ นะครับ เพศเนี่ยนะครับก็เช่นกัน สลับเพศชายเพศหญิงเพศชายเพศหญิง ดีกว่าไม่มีอะไรจะให้พยากรณ์ นะครับ เพศชายคือคืออะไรเพศหญิงคืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนหยินหยางอะไรเงี้ยเป็นต้น นะครับ มีสว่างมีมืด มีบิดามารดามีแข็งมีอ่อน นะครับ มีขยันมีขี้เกียจ นะก็มีคู่กันไป มีดีมีชั่ว นะครับ มีมืดมีสว่าง มีดีมีเลวอะไรก็ว่าไป นะครับ จรราศีตัดสิละราศีทวิภาวะราศีอาจารย์พูดไปแล้ว นะครับ เนี่ยสิ่งเหล่านี้จะนำไปใช้หรือไม่ ก็สุดแล้วแต่ดุลพินิจ นะครับแต่ในขณะที่เรียนนักศึกษาเอาความรู้ในเชิงทฤษฎี ไปให้ครบถ้วนแล้วกัน นะครับถึงตอนพยากรณ์จะหยิบยกไปใช้หรือไม่ ก็สุดแล้วแต่ นะครับนึกถึงจุดไหนได้ก็หยิบตรงนั้นขึ้นมา จุดไหนเอาไปใช้ไปพยากรณ์แล้วได้ผลก็เอาตรงนั้นมา อย่างเช่นคำถามว่า นักศึกษา ที่มาเรียนโหราศาสตร์นักศึกษา รู้ไหมว่าดวงตัวเองเนี่ย ที่มาเรียนโหราศาสตร์เพราะอะไร แล้วเรียนไปแล้วเนี่ยจะไปได้ดีไหม นะครับแล้ววันข้างหน้าเนี่ยจะไปใช้ประกอบอาชีพได้ไหม จะมีชื่อเสียงไหม อะไรต่ออะไรพวกนี้ นะครับเราก็อ่านในดวงนั่นแหละ อย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งเดี๋ยวพอถึง ชั่วโมงที่พยากรณ์ก็จะสอนให้อ่านนั่นแหละนะครับแล้วก็อ่านของตัวเองนะครับหรือว่านักศึกษาผู้ใดสมัครใจเอาดวงขึ้นกระดานเราก็มาพยากรณ์ไปด้วยกันอย่างนี้เป็นต้น ผ่านไปนะครับ อะไรที่อธิบายแล้วก็ผ่านไป หรือว่านักศึกษาท่านใดที่อ่านไปแล้วสงสัยตรงไหนก็ถามเข้ามาได้เลยนะครับ เป็นทิศก็ได้ตามนี้นะครับ โอเค เดินทางไปทิศไหนนะครับจะเป็นสิริมงคล นะครับหรือว่า ดาวอะไรที่เป็นมงคลของ ของหนูของผมอะไรกันแล้ว